โดยปกติเรามองว่านี่คือวนิเป็นชื่อตัวแทนของขันธ์ห้าทุกคนลองจินตนาการวนิเอาลูกตาวนิออกมาดูสิเอาปากของวนิออกมาดูผิวหนังลอกออกมาเลยนะเอากระดูกออกมาเลยนะเอาเส้นเอ็นออกมาเอาตับไตไส้พุงแยกออกมาเลยยังเห็นเป็นวนิอยู่ไหมไม่เพราะว่ามันประกอบรวมกันเป็นก้อนแล้วเนี่ยเราจึงมองเห็นว่าอ๋อเนี่ยเรียกว่าวนิแต่พอเราแยกออกมาเป็นส่วนๆทั้งร่างกายและจิตใจแยกจิตออกมาจากหนึ่งอารมณ์ที่เราเห็นว่านี่คืออารมณ์ทุกข์นี่คืออารมณ์ไม่พอใจนี่คืออารมณ์โกรธพอเราแยกความโกรธออกมาเป็นส่วนๆว่าความโกรธเนี้ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างความโกรธนี้มีอ๋อความทุกข์มีความทุกข์ที่มันเกิดขึ้น auto ความทุกข์นี้ใช่เราไหมหรือมันเกิดขึ้นเอง auto ความจำในเรื่องของความโกรธเนี่ยจำในว่าคนนั้นทำสิ่งนั้นกับฉันความจำเนี้ยเป็นเราไหมความจำนี่เราตั้งค่ามันได้ทุกอย่างเลยไหมฉันจะจำเฉพาะเรื่องนี้แล้วมันจะไม่ผุดขึ้นมาตามสิ่งที่เราตั้งค่าไว้เลยแม้แค่คุณมองวนิตรงเนี้ยคุณก็มีภาพจำขึ้นมาแล้วว่าวนิยืนอยู่ตรงนี้มันก็จำของมัน auto ความจำในเรื่องที่โกรธเนี่ยเป็นเราไหมสังขารความคิดที่เป็นความโกรธเนี่ยความคิดที่อยากให้เขาทำอย่างนั้นอยากให้เขาทำแบบนี้ไม่พอใจคนนั้นคนนี้เป็นเราไหมเราอยากโกรธจริงๆหรอเราเป็นคนอยากขี้โกรธไหมล่ะเราไม่ได้อยากโกรธใครถ้าเป็นไปได้กูก็อยากเป็นคนที่คิดบวกตลอดเวลาแหละแต่ความโกรธมันขึ้นมา auto ถ้ามันขึ้นมา auto แล้วมันใช่เราไหมล่ะการรับรู้เราสามารถบังคับให้ตามองไม่เห็นได้ไหมอ่ะทุกคนลองหลับตาทุกคนมองเห็นอะไรคะถ้าหลับตาเรียกว่าการมองเห็นไหมคะแล้วเรามองเห็นสีดำไหมนั่นแหละบังคับไม่ให้มองเห็นสีดำสิได้ไหมเพราะว่ามีการมองเห็นขนาดต่อให้เราจะหลับตามันก็ยังมีการมองเห็นความมืดอยู่ดีถ้าเราหลับตาแล้วมีแสงสว่างมีไฟฉายมาส่องตรงเนี้ยบังคับไม่ให้มันไม่เห็นแสงสว่างได้ไหมแม้ในความมืดมันก็ผ่านเปลือกตาเข้ามาในดวงตาของเราอยู่ดีอันนี้เรียกว่าการรับรู้การรับรู้ทางตาซึ่งมันใช่เราไหมถ้าเราบังคับมันไม่ได้ไม่ใช่หูเนี่ยบังคับให้หูบอดทันทีได้ไหมคะเอามือปิดหูแล้วมีคนตะโกนกอกหูลำโพงกอกหูเลยแต่มือปิดหูอยู่นะก็ยังได้ยินอยู่ดีเพราะการรับรู้มันทำงานออโต้อันเนี้ยเรียกว่าวิญญาณขันธ์เมื่อเราแยกจิตออกมาเนี่ยหนึ่งความโกรธแยกออกมาเป็นทุกขเวทนาอ๋อสัญญาขันธ์ความทรงจำมีสังขารขันธ์การปรุงแต่งในความคิดการปรุงแต่งในความโกรธมีการรับรู้ในความโกรธนี้รับรู้ในเรื่องราวนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นกระบวนการออโต้ทั้งหมดเลยเมื่อแยกออกมาเป็นส่วนอ้าวมันไม่มีส่วนไหนเป็นเราเลยนี่หว่าและเมื่อเรามองเห็นว่ามันไม่มีส่วนไหนเป็นเรานั่นแหละเราจะไม่เข้าไปเป็นอารมณ์แล้วความโกรธนั้นจะทำร้ายอะไรเราไม่ได้เพราะเรามองเห็นแล้วว่าความโกรธไม่ใช่เราความโกรธเป็นแค่ขันธ์นี้นะการจำได้ในความโกรธเป็นแค่ขันธ์นี้นะเราจะชี้มันลงไปอย่างเงี้ยไปเลยว่าอ๋อมันเป็นแค่ขันธ์นี้มันเป็นแค่ก้อนทุกข์มันไม่ใช่เรา